อัปเดตดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ล่าสุด แบงค์ไหนให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่กันบ้าง MoneyTrick รวมมาให้หมดแล้วค่ะ Money Trick กับไอนิชมนวันนี้พามาอัปเดตดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบัญชีเงินฝากที่ได้รับความนิยมสำหรับหลายๆคนที่ใช้ในการออมเงิน แม้ว่าจะได้ดอกเบี้ยในอัตราที่น้อยกว่าการฝากประจำนะคะ หรือว่าได้รับผลตอบแทนน้อยกว่าการลงทุนในรูปแบบอื่นๆ แต่ข้อดีของเขาก็คือเริ่มต้นง่ายค่ะ เปิดบัญชีได้ง่ายนะคะ ด้วยเงินจำนวนไม่มาก ขั้นตอนก็ไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นออมเงินค่ะนอกจากนี้ยังมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ สามารถถอนได้ตามความต้องการ ไม่กำหนดระยะเวลาในการฝากเงิน ไม่มีขั้นต่ำในการฝาก การันตีผลตอบแทนแน่นอน ได้ดอกเบี้ยสม่ำเสมอนะคะ และมีความเสี่ยงต่ำกว่าการลงทุนในหุ้นหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆ เพราะว่าได้รับการคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากค่ะ ทีนี้มาดูอัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารกันนะคะ ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ อัปเดตอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์สำหรับบุคคลธรรมดาประจำเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ อันดับที่ เจ็ด ค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของธนาคารทหารไทยธนชาต อันดับที่ หก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรและธนาคาร Land and House ค่ะอันดับที่ ห้า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ธนาคารกรุงไทย กสิกรไทย ไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา และธนาคารทิสโก้ อันดับที่ สี่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ธนาคาร ยู โอ บี และธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยค่ะ อันดับที่ สาม ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้แก่ธนาคารไทยเครดิต อันดับที่ สอง ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับวงเงินฝากน้อยกว่า สิบ ล้านบาท และ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับวงเงินฝาก สิบ ล้านบาทขึ้นไป เป็นของธนาคารกรุงเทพค่ะ และอันดับที่ หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ธนาคาร ไอ ซี บี ซี ไทยค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีหลายธนาคารนะคะ ที่นำเสนอบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยสูงค่ะ ซึ่งแต่ละธนาคารก็มีจุดเด่นแล้วก็ข้อเสนอที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ทั้งในแง่ของอัตราดอกเบี้ย เงื่อนไขในการฝากและบริการเสริมอื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ หรือว่าธอส มีบัญชีเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษค่ะ บวกอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลา สิบสอง เดือน โดยกำหนดเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ถอนได้เดือนละ หนึ่ง ครั้งค่ะ ด้านธนาคารกรุงศรีนะคะ มีบัญชีกรุงศรีออมทรัพย์มีแต่ได้ออนไลน์ อัตราดอกเบี้ย หนึ่ง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับยอดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สามารถถอนได้ สอง ครั้งต่อเดือนนะคะ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม ส่วนการถอนหรือว่าโอนตั้งแต่ครั้งที่ สาม ขึ้นไปเสียค่าธรรมเนียม ห้าสิบ บาทค่ะ และธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะ มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เค เค พี Savvy ค่ะ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับเงินฝากน้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาท ส่วนยอด หนึ่งหมื่น บาทถึง สองแสน บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ มากกว่า สองแสน ถึง สองล้านบาท ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มากกว่า สอง ล้านถึง ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และมากกว่า ห้า ล้านบาทขึ้นไป ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แม้ว่าการฝากออมทรัพย์จะได้ดอกเบี้ยในอัตราที่น้อยนะคะ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสาเหตุที่เราควรจะมีเงินส่วนหนึ่งไว้ในบัญชีออมทรัพย์เนี่ยก็เพื่อที่จะสำรองสภาพคล่องค่ะ ไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ รวมถึงเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน จะได้มีเงินสำรองไว้ใช้ไม่ต้องไปแตะเงินลงทุนค่ะ สำหรับใครที่ไม่อยากรู้สึกว่าการออมเป็นภาระจนเกินไปนะคะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแนะนำเทคนิคการออมแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นออม สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ สมมุติได้เงินเดือนมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็หักไว้ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยให้แบ่งเงินออมเป็น สี่ กระปุกแบบนี้ค่ะ กระปุกแรกค่ะ คือบัญชีเงินออมไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะคะ ไว้สำหรับเกิดเหตุไม่คาดฝันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุค่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นโรงขึ้นศาลหรือแม้แต่ตกงานกระทันหันนะคะ ทางที่ดีก็ควรจะมีเงินก้อนนี้ไว้สัก สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่ะ กระปุกที่สองค่ะ บัญชีเงินออมเพื่ออนาคตนะคะ ไว้สำหรับสร้างความมั่นคงในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินออมไว้ใช้หลังเกษียณนะคะ ซื้อบ้านซื้อรถ ซึ่งเงินก้อนนี้ต้องใช้วินัยในการออมสูงนะคะ ต้องการเงินไว้ทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญเมื่อออมเงินก้อนนี้เก็บไว้ในบัญชีแล้วให้ลืมมันไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามจะไม่นำเงินก้อนนี้มาใช้อย่างเด็ดขาดกระปุกที่สาม เป็นบัญชีเงินออมเพื่อความสุขค่ะ สำหรับไว้ใช้ได้ตามความต้องการ ไว้ท่องเที่ยวให้รางวัลตัวเอง ซื้อความสุขให้ตัวเองได้เต็มที่เลยค่ะ และกระปุกที่สี่ เป็นบัญชีเพื่อการลงทุนค่ะ ใช้เงินทำงานสำหรับสร้างผลตอบแทนในระยะยาวนะคะ โดยเริ่มต้นจากการหาความรู้การลงทุนรูปแบบต่างๆ ที่มีโอกาสได้ผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก แต่ที่สำคัญคือต้องอยู่ภายใต้ระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ด้วยนะคะ ส่วนใครจะจัดสรรเงินออมเข้ากระปุกไหนมากกระปุกไหนน้อย อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับการวางแผนการเงินให้เหมาะสมสำหรับแต่ละคนได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยนะคะ